กำลังมองหา game pass กันอยู่หรือเปล่า แนะนำ Starbucks Store Gift Game Pass ราคาถูก ส่งไว Robux กลุ่ม เข้ากลุ่ม 15 วันสั่งซื้อได้ทันที ไก่เทพหลากหลายใน Roblox มีให้เลือกมากมาย เข้าไปดูในเว็บได้เลย และมีบริการฟาร์มเกมต่างๆ มากมาย เกมดังหลากหลายเกม ลิงก์อยู่ใต้ description จัดไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Thom OneNight นะครับ ก็อยู่กับคลิป แนะนำการ craft อาวุธนะครับ มีคนขอสูตรดาบผมมาเยอะมากนะครับ ที่ดาบพี่ <coughs> ดาบพี่ craft ยังไงครับทำไมฟันแรงจังนะครับ มี damage ระเบิดด้วยนะครับระเบิด ดอกเดียวมอนตายนะครับ พี่ทำได้ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ ว่าดาบของผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ มีคนขอมาเยอะนะครับในไลฟ์ให้ทำคลิปสอนหน่อยนะครับเดี๋ยวผม craft ให้ดูนะครับ เดี๋ยว craft ให้ดูด้วย นะ แต่ผม craft จะไม่ได้ craft ดาบนะครับ ผมจะ craft หมัดไม่รู้ว่าจะได้หมัดหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวผมบอกสูตรดาบที่ผมถืออยู่นะครับ นี่ฟัน นี่ไม่ระเบิดนะครับ ระเบิดนี่เห็นป่ะเกือบตายดอกเดียว นี่ระเบิดก็คือ มีหวันน่ะมีหวันดอกเดียวตาย นี่ไม่ระเบิด นี่ถ้าระเบิดก็กระจุยนะครับ นี่ไม่ตายเอ้ยไม่ระเบิด ไม่ระเบิด โอ้ยระเบิดแต่ไม่มีมอนอยู่ใกล้ ขอตัว นี่ขวานขวาน โบ้งโบ้งนี่แรงมากนะครับ แรงมากแรงสะใจ หายดอกเดียวกระดูกบอกกูปิ้ว นี่ เห็นป่ะความแรงของมัน คือถ้าระเบิดคือมียิ้มนะครับระเบิดที่มียิ้มนี่ ไม่ตายเหลือนิดนึง ระเบิด สะใจมากเลยนะครับสะใจมาก ถ้าได้ damage นิดนึงนี่จะน่าจะดีนะครับ น่าจะแบบดอกเดียวตายเลยนะไอตัวกระดูกอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นี่เซตนี้ ดาบที่ผมใช้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนสูตรนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนสูตร เดี๋ยวผมหาที่ปลอดภัยก่อน งั้นเดี๋ยวตุย วิ่งมาโอเค แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ปลอดภัยไม่น่าจะมีคน โอเค นะครับ สูตรนะครับก็จะใช้เป็น ถ้าจะทำดาบแบบผมนะครับ ผมใช้เป็น Dark 7นะครับ Dark 7 แมกมา5นะครับ กดอาวุธนะครับ75ประมาณนี้นะครับ หรือว่าลดลงมาหน่อยก็ได้ ลดลงมาหน่อย นะครับ แต่ ผมว่าเพิ่มอ่ะดีแล้วดีแล้วเพิ่มประมาณนี้ถ้าเพิ่มอีกหลุด rate นะครับมีโอกาสไปดาบเกซอสนะครับก็แนะนำว่าประมาณนี้คาตานะใครจะดาครับตามผมใช้อย่างนี้นะครับ75นะครับกำลังดีนะครับ75แต่ถ้าเดี๋ยวผมจะ craft ให้ดูคือผมจะ craft เป็นหมัดนะครับ63นะครับผมอยากได้หมัดนะครับ63นี่ ก็เดี๋ยว craft ให้ดูนะครับมาขอหมัดขอหมัดขอหมัดสาธุ ปาเขาให้ อุ้ยหมัดใช่ไหมวะ เอ้ยหมัดดำได้แล้วในที่สุดผมก็ได้หมัดที่ผมอยากได้ ได้แล้ว เสร็จเลยหมัดเนี้ยแหละ จุ่มลงไป ดู damage นะครับดู damage ดู damage นะครับ112ครับ หมัดเดียวหน้ายู่แน่นอนนะครับนี่ครับสิ่งสูตรนี้ที่ผมพยายาม craft มานานนะครับ ไม่หลุด rate แล้วคราวนี้ได้แล้วหมัด นะดาบที่ผมใช้ damage 99นะครับ99ตี6 0.6 วินะครับแต่นี่ครับหมัดมาใหม่ นะครับ102 0.69 ต่างกันนิดเดียวนะครับแต่บอกได้คำเดียวว่า โอ้โหในที่สุดก็ได้ นี่หมัดเดียว นี่ยังไม่ใส่ rune นะนี่ยังไม่ใส่ rune ยังไม่ได้ตีบวกด้วยเอาแบบเพียวๆเป็นไงบ้างวะไหนลองเนี้ยโอ้โบโอ้ยนี่ยังไม่ได้อัพด้วยนะ โอ้โหยังไม่ใส่ rune ยังไม่อัพ โอ้โหมีร่างสลายโอ้ดูดิ ไซตามะมาแล้วครับมาแล้วไซตามะปุ้ง ปุ้งไว้มา ปึ๊บต่อยต่อยโอ้ยไปตีบวกเดี๋ยวผมบิ้วก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ใครอยากรู้ว่าหมัดนี้เป็นยังไงมาดูในไลฟ์ได้นะครับแต่ผมไม่ขอปั้นตรงนี้นะครับเพราะเดี๋ยวคลิปยาวนะก็ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าก็ประมาณนี้นะครับดาบคาตานะนะครับก็สูตรตามที่แจ้งไปเลยนะครับใครอยาก craft ตาม craft ได้นะครับและนี่ก็หมัดนะครับ เดี๋ยวมีคนถามอีกว่าพี่หมัดกับดาบอันไหนดีกว่ากันนะครับถ้าคุณต้องการ damage หมัด นะครับแต่ถ้าคุณต้องการความเขาเรียกว่าระยะนะครับระยะคือความเล่นง่ายนะครับหมัดมันจะ เนี่ยต่อยเนี่ยคือต้องแบบมันต้องแบบว่าต้องประชิดอะต้องประชิดมากนะครับแต่ดาบอะมันจะได้ไกลกว่า จุดเด่นของคาตานะคือมันได้ระยะดีกว่าครับ คาตานะมันจะได้ระยะดีกว่าคือ ยืนไปเงี้ยมันฟันโดนแต่ไกลเลยครับมอนมันโดนก่อนมอนถึงตัวเราอะเห็นปะไกลมากเลย เนี่ย เข้าระยะโอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิด ถ้าเรื่องระยะนะครับคาตานะได้เปรียบนะครับเนี่ยคาตานะมันได้เปรียบเรื่องระยะ <coughs> แต่ผมว่ามันไม่ต่างกันมาก แต่คุณเห็นไหมครับว่า ผมใช้แร่เหมือนกันเลยนะไอ้นี่ได้ 99นะครับส่วนไอ้เนี้ยได้ 110นะ112ยังไม่ได้ตีบวกนะครับถ้าตีบวก 6 ผมว่าหมัดเดียวคือไส้ไหลอ่ะนะยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนอาวุธไหนดีสุด ผมว่าแนะนำว่าอาวุธที่น้องถนัดนะครับ ส่วนตัวผมชอบหมัด ผมเบียวหมัดสุดๆนะครับไงก็เจอกัน ใหม่ คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ หมัดดำอย่างเท่ ก็จะ